นับถอยหลังลืมตาดูโลก เผยภาพอัลตราซาวด์ลูกสาวเกี่ยวก้อย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถ ที่ใครหลายคนต่างก็รู้จักเป็นอย่างดีสำหรับเกี่ยวก้อย ขวัญกวินที่ล่าสุดได้ออกมาอวดภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อยจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ เตรียมตัวเป็นคุณแม่ป้ายแดงของวงการบันเทิงแล้วค่ะสำหรับเกี่ยวก้อย ขวัญกวินนักแสดงจากช่อง 7 ที่ล่าสุดวันนี้ 28 กันยายน 2565 เธอได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อย นับถอยหลังอีก 2 เดือนเพื่อเตรียมตัวคลอดแล้ว โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า That's my girl ก่อนจะเจอตัวจริงขอแอบดูหน้าหนูหน่อยนะ เหมือนแม่กด 1 เหมือนพ่อกด 2 อีก 2 เดือนเจอกันนะลูก หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน่ารักจังค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว น้องออกมาต้องน่ารักแน่ๆเลย งุ้ย ชัดมากค่ะ สำหรับเกี่ยวก้อยขวัญกวิน ควงแขนแฟนหนุ่มนอกวงการ โยดะนุ ลั่นระฆังวิวาห์ไปเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้องคนบันเทิง และแฟนคลับ